สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel ครับ วันนี้เสนอตอน พลังของบิ๊กมัมแพ้ทางบรูคจริงหรือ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 ก็เป็นคำถามที่มีเยอะแยะมากมายนะครับ หลายๆคนเนี่ยมักจะคอมเมนต์ที่ channel YouTube ของผมนะ บอกว่าพี่ๆทำไมรู้สึกเหมือนกับว่าพลังของบิ๊กมัมเนี่ยมันจะแพ้ทางบรูคเลยนะพี่ พี่คิดอย่างนั้นหรือเปล่าผมมีคนเม้นต์มาลักษณะนี้เยอะมากครับ เพราะฉะนั้นครับเรามาวิเคราะห์หรือว่าตั้งสมมติฐานกันดีกว่าครับว่าพลังของบิ๊กมัมแพ้ทางบรูคจริงไหมจะแพ้หรือไม่แพ้แล้วถ้าแพ้เป็นยังไงแล้วถ้าไม่แพ้มันเป็นยังไงแล้วบรูคมันจะชนะบิ๊กมัมยังไงนะฮะเริ่มที่ข้อมูลของบิ๊กมัมเลยนะครับชาลอตลินลินครับหนึ่งในสี่จักรพรรดิฮะถ้าว่ากันตามตรงแล้วนะครับฝีมือของบิ๊กมัมกับฝีมือของบรูคเนี่ยคือห่างกันเยอะครับบิ๊กมัมสามารถทุบบรูคให้ตายคามือได้ไม่ยากอยู่แล้วฮะแต่นั้นก็จะเป็นเรื่องของฝีมือในการต่อสู้ครับสิ่งที่เราจะพูดวันนี้ก็คือความสามารถของผลปีศาจครับว่าสองคนนี้เนี่ยครับถ้ามันเจอกันนะความสามารถของแต่ละคนเนี่ยจะทำอะไรกันได้บ้างฮะการที่จะบอกว่าถ้าพลังของบรูคนั้นชนะบิ๊กมัมหรือว่าพลังของบิ๊กมัมเนี่ยแพ้ทางบรูคได้อย่างเต็มปากเนี่ยครับนั่นต้องเป็นในกรณีที่ความสามารถของบรูคนั้นสามารถทำร้ายหรือว่าสามารถสร้างความเสียหายให้กับบิ๊กมัมโดยตรงได้นะครับอันนั้นเนี่ยเราถึงจะพูดได้อย่างเต็มปากนะครับว่าพลังของบิ๊กมัมนั้นแพ้ทางบรูคนะฮะบิ๊กมัมเป็นผู้กินผลปีศาจโซลูโซลูนะคะก็เป็นพลังที่เกี่ยวกับวิญญาณหรือว่าอายุขัยนะฮะครั้งแรกที่บิ๊กมัมนั้นได้แสดงความสามารถตัวเองออกมาให้เราได้เห็นครับคือบิ๊กมัมเนี่ยครับแม่งโชว์ความโหดกินลูกชายตัวเองเฉยเลยครับ <laughs> ลูกตัวเองแท้ๆครับแดกเฉยเลยฮะเคยได้ยินแต่นิทานไทยสุภาษิตไทยนะครับว่าหิวฆ่าแม่นะฮะแต่ในวันพีชครับผมหิวแดกลูกครับโดยพลังของบิ๊กมัมในลักษณะนี้ครับเธอจะสามารถช่วงชิงอายุขัยของศัตรูได้ถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นมีความหวาดกลัวต่อตัวเธอนะฮะซึ่งในตอนนั้นครับบิ๊กมัมก็จัดการดึงอายุขัยของลูกตัวเองมาครับทั้งหมดเลยนะฮะทำให้ลูกของตัวเองนั้นนอนตายต่อหน้าต่อตาไปเลยครับก็ไม่ได้แคร์สิ่งใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับบิ๊กมัมฮะและบิ๊กมัมยังสามารถเอาส่วนหนึ่งของอายุขัยที่ดึงมาเนี่ยครับมาเป็นดวงวิญญาณครับแล้วก็ไปใส่กับสิ่งของต่างๆแล้วพอไปใส่กับสิ่งของพวกนั้นครับสิ่งของพวกนั้นเนี่ยก็จะมีชีวิตขึ้นมาครับแล้วก็มีพฤติกรรมเหมือนกับคนเลยนะฮะโดยเจ้าตัวที่ทำหน้าที่ดึงอายุขัยของคนอื่นมาหรือว่าดึงวิญญาณของคนอื่นมาเนี่ยครับก็จะเป็นตัวร่างแปลงของบิ๊กมัมนั่นเองฮะมาดูทางด้านความสามารถของบลูกันบ้างครับพวกดวงวิญญาณที่บิ๊กมัมใส่เข้าไปกับสิ่งของต่างๆให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับหรือว่ากลายเป็นทหารนะฮะนั้นถูกบรูคสามารถจัดการได้ครับโดยเหตุการณ์ในตอนนั้นครับบรูคได้เผชิญหน้ากับกองทหารหมากรุกป่าเถื่อนนะฮะเป็นเหล่าทหารที่ถูกควบคุมด้วยวิญญาณที่บิ๊กมัมนั้นใส่เข้าไปฮะบรูคก็เลยบอกว่าโย โหแสดงว่าขยับตามที่ดวงวิญญาณบอกมาสินะฉายาของผมน่ะคือโซคิงราชาแห่งดวงวิญญาณ พวกดวงวิญญาณที่ถูกใส่ไว้ผิดร่างนะเมื่อเจอกับดวงวิญญาณที่ร่ำร้องของผมแล้วล่ะก็ไม่มีทางที่จะมาเทียบกันติดได้หรอกครับโย ก็กลายเป็นว่าบลูคนะครับสามารถจัดการกับพวกของเล่นที่บิ๊กมัมนั้นใส่ดวงวิญญาณเข้าไปได้ครับซึ่งความสามารถนี้แหละครับเหตุการณ์นี้นะฮะที่ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยครับมองว่าเฮ้ยความสามารถของบิ๊กมัมเนี่ยแม่งแพ้ทางบลูคหรือเปล่าวะบลูคแม่งเจ๋งว่ะทำได้ถึงขนาดนี้เลยอ่าอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนความสามารถของบิ๊กมัมที่สามารถดึงเอาอายุขัยของคนอื่นออกมาได้เนี่ยครับผมว่าท่านี้ของบิ๊กมัมเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ผลกับบลูคนะนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวบลูคเองเนี่ยครับคือมันเป็นแค่โครงกระดูกครับมันไม่มีอายุขัยอะไรแล้วครับเพราะว่าบลูคมันตายไปแล้วมันตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่โครงกระดูกนะครับไม่ได้มีอายุขัยอะไรให้บิ๊กมัมมันเอาแล้วนะเพราะฉะนั้นครับท่านี้ของบิ๊กมัมคงไม่สามารถใช้กับบลูคได้ผลนะจากข้อมูลที่ปรากฏมาแล้วนะครับจะเรียกว่าพลังของบิ๊กมัมนั้นแพ้ทางบลูคได้เลยสักทีเดียวไหมก็ยังพูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวบลูคเองนะครับก็ยังไม่ได้มีท่าไหนหรือว่ามีความสามารถไหนเนี่ยที่ไปสามารถสร้างความเสียหายให้กับบิ๊กมัมโดยตรงได้เลยนะฮะก็คงต้องบอกแบบกลางๆนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคงยังไม่ได้มีใครแพ้ทางใครนะฮะแต่เอาเป็นว่าความสามารถของบรูคตอนนี้ครับมันสามารถคานอำนาจบิ๊กมัมได้ครับสามารถงัดข้อกับบิ๊กมัมได้นะครับพอที่จะต่อต้านบิ๊กมัมได้นั่นเองฮะไม่ว่าจะเป็นการที่บิ๊กมัมจะดึงวิญญาณดึงอายุขัยออกมาได้ก็ไม่สามารถใช้กับบลูคได้นะฮะหรือว่าจะเป็นท่าที่บิ๊กมัมสามารถเอาดวงวิญญาณเนี่ยครับไปใส่กับพวกทหารพวกของเล่นเนี่ยครับทำให้มีชีวิตนะฮะแต่ก็โดนบลูคนั้นชำระล้างได้อีกฮะแต่ในขณะเดียวกันครับถึงแม้ว่าบลูคนั้นจะคานอำนาจต่อต้านบิ๊กมัมได้ในระดับหนึ่งครับความสามารถของผลปีศาจของบลูคเองเนี่ยครับก็ไม่สามารถไปสร้างความเสียหายให้กับบิ๊กมัมได้โดยตรงได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเราจะบอกว่าพลังของบิ๊กมัมนั้นแพ้ทางบลูคได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะฮะคงต้องเป็นในลักษณะนี้นะครับอันนี้จะเป็นการมโนนิดๆนะครับบลูคจะต้องสามารถควบคุมลูกน้องของบิ๊กมัมได้ไอ้ลูกน้องที่บิ๊กมัมเนี่ยเอาดวงวิญญาณไปใส่ได้นะครับถ้าเกิดว่าบลูคสามารถควบคุมลูกน้องบิ๊กมัมให้ไปทำอะไรได้ตามใจที่บลูคคิดนะฮะสามารถเอาไปโจมตีบิ๊กมัมหรือว่าจะสามารถเอามาเป็นกองทัพของตัวเองเนี่ยครับถ้าบลูคทำได้ขนาดนี้ครับเราจะสามารถบอกว่าพลังของบิ๊กมัมเนี่ยมันแพ้ทางบลูคได้จริงๆนะถ้าเป็นในลักษณะนี้นะครับก็จะกลายเป็นว่าพลังของบิ๊กมัมนอกจากจะทำอะไรบลูคไม่ได้แล้วนะครับยังถูกบลูคเอาไปใช้ประโยชน์อีกนะฮะก็จบกันไปแล้วนะครับกับตอนบิ๊กมัมแพ้ทางบลูคจริงหรือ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 นะครับแฮชแท็กผู้ต่อต้านสี่จักรพรรดิบลูคฮะอันนี้ก็คือแนวทางวิเคราะห์ของผมนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคนะครับไปดูสติกเกอร์ไลน์น้องแก้มป่องจอมป่วนกันต่อเลยดีกว่าครับน้องแก้มป่องจอมป่วนนะฮะถ้าใครยังไม่มีก็ซื้อได้เลยนะครับโอเคไปที่ช่วงต่อไปกันเลยดีกว่าครับถามดีๆตอบกวนๆฮะยังมีอีกครับพี่อุซปเป็นเผ่าจมูกยาวซันจิเป็นเผ่าคิ้วม้วนและโซโลเป็นเผ่าคนหลงทางนะ อันนี้เขาก็พูดถึงคลิปไอ้นี่ไงที่ผมเพิ่งลงไปครับคลิปวันพีชมีกี่ชนเผ่านะครับก็พูดถึงหลายชนเผ่าในวันพีชเลยนะอันนี้ก็มีการเสริมนะว่า อุซปเป็นเผ่าจมูกยาวซันจิเผ่าคิ้วม้วนนะโซโลเผ่าหลงทางอีกนะเอาเข้าไปนะไอ ลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้เรียกว่าเผ่านะ <laughs> จะบ้าเหรอเรียกว่าเผ่าได้ไงถ้าเกิดว่านับอย่างนี้เป็นเผ่าอย่างนี้ตัวแฟรงกี้ก็เป็นเผ่า robot สิใช่ไหมครับตัวบลูก็เป็นเผ่าโครงกระดูกส่วนชอปเปอร์ก็เป็นเผ่าทานุกิใช่ไหมครับและอย่างโรบินกับนามินี่หนักเลยครับเผ่านมใหญ่นะครับทุยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเขาไม่นับเป็นเผ่านะ <laughs> นี่ก็แซวซะเสียหลักเลยนะคอมเมนต์ต่อมาครับก็ยังอยู่กับเรื่องเผ่าๆนะครับบอกว่าพี่ลูกน้องของหนวดดำไอเรือรบยักษ์อ่ะนี่เผ่าอะไรหมายถึงซาฮวนวูฟนะก็มีคนมาช่วยตอบนะครับบอกว่าเผ่าโคตรพ่อโคตรแม่ยักษ์ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับเนาะ ยังไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเผ่าอะไรนะแต่ว่าตัวนี้มันใหญ่โตมโหฬารกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะเลยนะไอตัวซาฮวนวูฟเนี่ยฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเผ่าอะไรนะเออก็รอข้อมูลเปิดเผยอะไรให้มันชัดเจนนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันตัวสูงตัวใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะเป็นเพราะเผ่าที่มันผิดแปลกประหลาดหรือเปล่าเออหรือว่าเป็นแค่ตัวเดียวในเรื่องนะคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าขอถามหน่อยนะคะชนเผ่าแฟรี่วาร์ดนับเป็นชนเผ่าไหมหรือแค่ปรากฏมาแค่ตอนเดียวเลยไม่นับเผ่าแฟรี่วาร์ดคือบรรพบุรุษของเอเนลค่ะที่เอเนลขึ้นไปบนแฟรี่วาร์ดแล้วได้อ่านข้อความจึงรู้ว่าตัวเองเป็นเผ่าแฟรี่วาร์ดบนดวงจันทร์ช่วยตอบให้หายสงสัยหน่อยนะคะพี่โปรดนะก็มีบอกอีกนะครับว่าแล้วก็เผ่าออสกับเผ่าของซาฮวนวูฟด้วยนะคะพี่โปรด เอ่อสำหรับเรื่องแฟรี่วาร์ดอะไรบนดวงจันทร์นี่คือไม่รู้นะครับบอกตรงๆเลยนะ ออสกับซาฮวนวูฟก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคอมเมนต์ของน้องเขาเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะฮะคือผมมีประเด็นกับคอมเมนต์ล่างเนี่ยฮะคอมเมนต์ล่าสุดเนี่ยฮะบอกว่าฟอร์เฟอร์สุภัตตาเธอคงมาจากเผ่านางฟ้าสินนะเอิ๊ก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  <laughs> สรุปแล้วนะก็คือเช่นเคยครับท่านผู้ชมฮะคือมีการแบบว่าจีบกระหนุ่งกระหนิงกันอีกแล้วนะ <laughs> ใน channel ของผมนะ <laughs> คือเห็นสาวสวยๆไม่ได้นะครับสำหรับผู้ชายใน channel ผมนะต้องมีการหยอกล้อมีการแซวนะ <laughs> โอเคคอมเมนต์ต่อไปดีกว่าพี่พี่หนวดขาวมันทำลายล้างโลกได้จริงเหรอครับพี่ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็ถ้าอ้างอิงจากคำพูดของเซนโงคุว่า หนวดขาวเนี่ยมีพลังที่สามารถทำลายล้างโลกได้ก็คงจะจริงตามนั้นแหละครับก็เอาที่ข้อมูลมันปรากฏมาจากคำพูดของเซนโงคุเองนะครับว่าทำลายล้างโลกได้นะก็คงจะจริงนะแต่ว่าเรื่องที่ว่ามันจะไปทำลายล้างโลกได้ยังไงอีท่าไหนไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าน่าจะมีพลังที่แบบยิ่งใหญ่มหาศาลพอสมควรนะกับพลังผลกุละกุละของหนวดขาวเนี่ยครับคงจะเป็นพลังที่ร้ายแรงมากๆนะเออถ้าเกิดว่าเอาจริงอะไรขึ้นมาเนี่ยอาจจะสามารถทำให้โลกเนี่ยฮะพังพินาศย่อยยับก็เป็นได้นะพี่ครับทำเสียงตุ๊ดทั้งคลิปให้หน่อยครับดูฮะความคิดแต่ละคนนะขอมาแต่ละอย่างจะบ้าหรอบ้าฉันไม่ใช่ตุ๊ดนะแกจะให้ฉันมาทำเสียงทุเรศทุรังอะไรขนาดนั้นไม่มีทางฉันไม่ทำแน่นอนฉันเป็นผู้ชายทางแท่งนะบอกเลยบอกเลยจะให้ฉันไปทำอะไรอย่างนั้นได้ยังไงจะบ้าหรอ และที่สำคัญนะฉันไม่เล็กด้วยแกอยากลองไหมมาบอกว่าฉันทำเสียงตุ๊ดทำเสียงเติร์ดอะไรบ้าผู้ชายอกสามศอกอย่างฉันไม่ทำอะไรอย่างนั้นแน่นอนจะบอกเลยจ้าดูเสียงฉันซะก่อนแมนแค่ไหนคงไม่ต้องสืบนะจ๊ะพูดจาไม่เข้าหูอย่างนี้จะตบหน้าด้วยนมแล้วจะบอกเลยอย่าให้ฉันรู้นะว่าแกอยู่แถวไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันรู้ว่าแกอยู่แถวไหนแล้วก็ฉันจะตามไปตบแกถึงบ้านเลยรับรองได้โดนนมฉันตบหน้าแน่นอนมาบอกว่าฉันทำเสียงตุ๊ดทำเสียงตุ๊ดอะไรอย่างนี้ฉันเป็นผู้ชายทั้งแท่งนะจ๊ะ <laughs> ดูสิครับให้ผู้ชายอกสามศอกอย่างผมไปทำเสียงอะไรอย่างนั้นได้ยังไงครับมันไม่ใช่ตัวตนผมเลยนะฮะเออนะฮะคอมเมนต์ต่อไปดีกว่าพี่พี่บูกิลลี่กับซันจิใครชนะแน่นอนครับว่าผมเชียร์ซันจินะครับแล้วก็เชื่อว่าบูกิลลี่นี่ฝีมือไม่ได้เทียบเคียงซันจิแน่นอนครับถ้าสู้กันจริงๆนี่บูกิลลี่โดนซันจิเตะตายลูกเดียวฮะมันอาจจะเป็นคอกโคไดแอบชอบอีวันคอฟตอนเป็นหญิงนะนี่ก็คือความลับของคอกโคไดนั่นเอง <laughs> จะบ้าเหรอคอกโคไดเนี่ยครับจะไปชอบอีวันคอฟอะโอ้โหนี่คือกลายเป็นว่านี่ความลับของคอกโคไดนี่คืออันนี้ใช่ไหมครับเนี่ยคือประมาณว่าสองคนนี้เนี่ยเคยแบบว่าสยิมกึ้มโซเดมาคอมนะกินตับกันอย่างนั้นใช่ไหมครับ <laughs> มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะเออแหมถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงนี่ไอตัวคอกโคไดนี่ก็ถึงแม้ว่าจะดูโหดร้ายครับกำยำนะแต่ว่ารสนิยมนี่ก็แปลกไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน <laughs> ช่างคิดนะครับเออคิดว่าสองคนนี้กุ๊กกิ๊กกระหนงกระหนิงโซเดมาคอมกันซะแล้วนะคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเผ่ามิงต่างจากโซออนยังไงครับต่างจากโซออนยังไงล่ะนี่เลยมีคนมาช่วยตอบนะครับบอกว่าเผ่ามิงเป็นสัตว์ที่พูดได้แล้วก็มีสติปัญญาแฮชแท็กไม่ใช่ผู้มีพลังพิเศษนะก็ตามนั้นเลยนะฮะคือขออธิบายอย่างนี้ครับเผ่ามิงเนี่ยมันคือเผ่าสัตว์นะครับที่พูดได้มีสติปัญญามีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวนะฮะเอาเป็นว่ามันก็คือเหมือนกับมนุษย์นั่นแหละครับแต่ว่ามีหน้าตาอะไรเป็นสัตว์นะฮะส่วนไอโซออนเนี่ยครับผู้มีความสามารถของสายโซออนเนี่ยคือมันเป็นคนเป็นอะไรเนี่ยที่กินผลปีศาจเข้าไปซึ่งกินผลปีศาจเข้าไปแล้วเนี่ยหนึ่งเลยนะครับว่ายน้ำไม่ได้นะฮะสองคนที่มีความสามารถของสายโซออนเนี่ยครับจะแปลงร่างได้สามรูปแบบครับคือคนได้นะครับครึ่งคนครึ่งสัตว์ได้นะครับแล้วก็สัตว์นะฮะสามแบบนะส่วนไอเผ่ามิงคือก็คงรูปร่างเดิมนะครับก็คงลักษณะที่หน้าตาเป็นสัตว์นะครับแต่มีร่างกายคล้ายคนนะฮะอย่างนั้นนะโอเคอธิบายอย่างนี้ก็คงจะไม่งงเนอะเอออธิบายง่ายๆพรุ่งนี้ศุกร์สิบสามฝันหวานพี่อย่าทำคลิปโชคร้าย อ่าโชคดีนะครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปวันที่ศุกร์สิบสามนะผมทำคลิปวันที่สิบห้านะ <laughs> ไอเรื่องศุกร์สิบสามนี่คือผมผมเคยได้ยินนะว่าประมาณว่าศุกร์สิบสามเป็นวันโชคร้ายอะไรอย่างนี้นะคือได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วมีการทำเป็นหนังทำเป็นหนังสยองขวัญอะไรอย่างนี้ก็มีนะเรื่องศุกร์สิบสามเนี่ยแต่คือมันมันจริงไหมมีใครเคยมีประสบการณ์ประมาณว่าศุกร์สิบสามแบบว่ามีเรื่องราวแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีก็เออคอมเมนต์อะไรมาได้นะคืออยากรู้เหมือนกันนะเพราะว่าเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วอะแต่ไม่เคยเห็นมันจะเป็นจริงหรือว่าเกิดขึ้นอะไรกับผมโดยตรงเลยนะเออก็เลยสงสัยว่าไอ้ตกลงว่าศุกร์สิบสามนี่คือมันโชคร้ายจริงไหมหรือว่ามีอะไรจริงไหมนะถ้าใครมีประสบการณ์เออมาลองมาแชร์กันหน่อยนะครับจะได้เอามา แบ่งปันเพื่อนๆหลายๆคนนะอันนี้อยากรู้จริงๆนะเพราะไม่เคยประสบกับตัวเองเลยเออมาลองแบ่งปันมาแชร์ๆกันหน่อยนะครับลูฟี่ต้องมีเกียร์ห้าแล้วล่ะพี่ก่อนจะไปสู้กับไคโดร้อยอสูรปอลอเพ้อไปเองครับอืมเรื่องเกียร์ห้าเนี่ยตอนที่จะไปสู้กับไคโดเอาเอาเป็นว่าคือมันจะสู้กับไคโดแล้วมีเกียร์ห้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่คิดว่ายังไงเกียร์ห้าเนี่ยน่าจะต้องมีในอนาคตนะเพราะว่าดูจากตอนที่ลูฟี่ใช้เกียร์สี่สู้กับแครกเกอร์นะครับคือแครกเกอร์ก็เป็นหนึ่งในแม่ทัพของบิ๊กมัมนะจะเอาฝีมือไปเท่ากับพวกสี่จักรพรรดิตรงๆเลยคือเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะขนาดลูฟี่สู้กับแครกเกอร์นี่คือยังเล่นเอาแทบแย่นะครับหอบแหกนะฮะเล่นเอาตึงมือเลยนะครับคู่ต่อสู้ระดับแครกเกอร์แล้วก็ใช้เกียร์สี่แล้วด้วยคือมันมันยังสู้ยากเลยอะแสดงว่าในตอนที่ลูฟี่เนี่ยจะไปสู้กับคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่านี้ผมว่ามันจะต้องมีท่าอะไรที่มันแบบว่าเหนือชั้นกว่านี้ครับ level up มากกว่านี้นะเอออาจจะเป็นไปได้ว่าเกียร์ห้าเนี่ยมันมันต้องมีแหละผมว่าเดาว่าต้องมีนะคงไม่ใช่เรื่องเพ้อครับก็เชียร์ให้มีเหมือนกันนะจะได้ดูอะไรสนุกๆนะดู step ต่อไปของลูฟี่ว่าเอ้ยเกียร์ห้ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะเออคงจะมันน่าดูนะฮะโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับช่วงถามดีๆตอบกวนๆนะฮะก่อนจะจากกันไปครับมีเรื่องเมาส์ตอนท้ายนะครับใครรู้จัก Rap is Now บ้างฮะ Rap is Now นี่คือเป็นเป็นกระแสที่ดังมากนะเป็นเป็นเป็นเพลงแรปมาคือผมไม่ค่อยรู้เรื่องเพลงแรปนะเออแต่ว่าผมเพิ่งจะเล่น YouTube สไลด์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปลองกดดู Rap is Now นะก็กลายเป็นว่าแรปเนี่ยมันคือการแรปด่ากันไปด่ากันมาทับถมกันไปทับถมกันมาด้วยจังหวะท่วงทำนองที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีการด่าอะไรกันลักษณะนี้ด้วยนะคือผมไม่รู้นะว่าไอ้เพลงแรปเนี่ยดั้งเดิมสไตล์มันเป็นยังไงแต่ที่ผมไปดู Rap is Now เนี่ยมันคือการด่ากันดีๆนี่เองเนี่ยด่ากันเป็นจังหวะแรปนะ <laughs> และที่พีคเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคือไอ้ Rap is Now เนี่ยคือแม่งด่ากันแรงมากโอ้โหแม่เจ้าครับไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้คือเก็บกดอะไรกันมาจากไหนครับด่าเก่งกันจริงๆผู้ชายทั้งนั้นนะด่าอะไรกันขนาดนั้นก็ไม่รู้บางคนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องแม่งด่ากันแบบไม่สนใจอายุเลยแม่เจ้าครับจักด่าอะไรกันขนาดนั้นเนี่ยคือแล้วแต่ละคำด่านี่คือแม่งสรรหามาด่าแบบ ด่าเก่งเวอร์คือ <laughs> แต่คือมันประเด็นเรื่องด่าอะไรมันมันไม่ใช่ประเด็นใหญ่สักเท่าไหร่เพราะว่าไอ้จากที่ผมดูว่ามันการแรปแล้วด่ากันทับถมกันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบว่าเป็นแบบเป็นข่มอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นนะเออข่มอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยฮะข่มอีกฝ่ายหนึ่งใครข่มได้แบบได้โหดกว่าได้มันกว่าเงี้ยก็ได้รับเสียงเชียร์ผ่านเข้ารอบไปไงคือเรื่องด่ากันเนี่ยด่ากันด้วยคำหยาบถ้อยคำหยาบแล้วก็ก็จริงนะแต่พอด่าเสร็จเนี่ยคนที่แรปคนที่ battle กันเนี่ยเขาก็จะขอโทษกันแล้วก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรกันเหมือนเดิมนะแต่ผมนึกในใจคือถ้ามึงด่ากันขนาดนี้ไม่ต้องนับถือกันก็ได้มึงมึงออกจากข้างนอกเนี่ยมันคือมึงแทบจะใส่กันได้แล้วคือมึงด่าอะไรกันขนาดนี้ เหนียวกันได้เลยครับคือด่ากันแบบไม่เกรงใจกันเลยนะแต่คือมันก็เป็นแบบเป็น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 เกมไงเออเป็นเกมการแข่งขันที่เขาต้องทำกันอย่างนั้นอยู่แล้วนะเขาก็เข้าใจกันเองนะว่าเออว่ามันแรปนะเออมันต้องมีอย่างนี้นะคือก็ไม่ถือโทษโกรธใครกันนะแต่คือแม่งด่ากันแรงมากตกใจครับบอกเลยนะไม่เคยเห็นใครที่มันด่าอะไรกันขนาดนี้แล้วด่ากันเป็นทำนองนะด่ากันเป็นจังหวะจังหวะ โอ้เออก็ก็เป็นมันดีเหมือนกันนะไอตัว Rap Is Now นะ อันนี้ก็คือมาเมาส์กันนิดๆนะว่าไม่ไม่เคยฟังเพลงแรปหรือว่าไม่ได้มีประสบการณ์กับเพลงแรปอะไรอย่างนี้นะครับเพิ่งจะได้ลองฟังได้ลองดูนะฮะก็สนุกดีนะ ประเด็นที่จะเมาส์คือมึงด่ากันขนาดนั้นไม่ต้องนับถือกันก็ได้ <laughs> ด่ากันโคตรโหดนะเออนะแต่ก็มันดีนะครับผมโอเคครับผมก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกด Subscribe กดสั่นระฆังด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงท้ายคลิปนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ช่องใหม่ของผมไว้ด้วยชื่อ Channel ว่าทรงโปรดนะครับโลโก้ของ Channel ก็จะเป็นตัว P นะครับซึ่งก็ย่อมาจากคำว่าโปรดนั่นแหละฮะซึ่งช่องใหม่นี้ครับผมก็จะทำคลิปอีกแนวนึงนะครับเออแล้วก็ไปกดติดตามกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอผมลงคลิปใหม่นะกำลังตัดต่ออยู่นะฮะ <laughs> โอเคอย่าลืมกด Subscribe ช่องใหม่ผมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ